คุณพฤหัสจับได้ กระดุมพระใบแรก ใบที่สองคือมรณะ เห็นไหมพอมรณะเปิดมาปุ๊บเนี่ย ในใจหมอมันเด้งขึ้นมาว่าเงินผี แล้วใบที่สามเปิดมาก็เป็นเรื่องเงิน จึงค่อนข้างมั่นใจว่ารอบนี้คนพฤหัส ถ้าจะมีโชคมีลาภ จะมีความเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ แน่นอนครับ confirm เงินผี ที่คำว่าเงินผีมันคืออะไร อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์วิแคะไปนะครับ กระดุมพระมันอยู่ในวันนั้นตำแหน่งมันเป็นเลข6นะครับแล้วตรงกับ ลาภะอย่างที่หมอบอกว่าลาภะก็คือ6นะครับ มรณะเนี่ยเลข2นะครับ มรณะเลข2ที่หมอบอกว่า ใน กราฟของหมอเนี่ยถ้ามรณะไปเจอปุตตะมรณะไปเจอลาภะมรณะไปเจอกระดุมพระเมื่อไหร่แต่ต้องดูตัวเลขนะยิ่งถ้าเป็นเลขแบบเนี้ย มันจะมีคนถูกหวย จะมีคนถูกหวย เพราะมรณะมันคือเรื่องของ Six Sense จิตวิญญาณลางสังหรณ์หมอจะรู้สึกว่าคนวันพฤหัสใครที่ไป บนบานไปขออะไรที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะขอไว้แล้วด้วยนะครับ แล้วดูซิว่าเดี๋ยวเลขกระดานเนี่ยเดี๋ยวพอวิเคราะห์จบอ่ะมันไปตรงไหมถ้าตรงก็เอาเป็นว่าจับเอาไว้อย่า ให้อย่าโลภแล้วกัน อย่าลืมว่าเราจะได้เท่ากับที่เราจะได้นะครับความเป็นตัวเราอย่าโลภนะถึงแม้จะเป็นเงินผีเงินที่เขาให้มาเงินเทวดาอะไรก็ตาม เขาก็ให้ได้เท่ากับเท่าที่เราจะได้แหละนั้นอย่าโลภ นะครับแต่ที่ผ่านมามีคนไปขอแน่นอนพฤหัส ไปขอไปขูดไปไหว้ไปบนเอาไว้ว่าถ้าได้จะทำเช่นนี้เช่นนี้เช่นนี้นะครับ หมอก็รู้สึกว่าโอเคสิ่งนั้นรับรู้แล้ว แต่นี้ตัวคุณน่ะ นอกจาก ทรายที่ได้มาณวันนั้นอย่าเพิ่งเชื่อให้เก็บสะสมไว้ก่อนเชื่อว่าคนพฤหัส เดี๋ยวคืนนี้จะฝัน นะครับ และมีความชัดเจนมากๆ หรือถ้าคืนนี้ไม่ฝันนะครับเนื่องจากความสบายตัวแต่ละคนไม่เท่ากันเอามาว่าก่อนหวยออก3วันน่าจะปิดจ็อบได้จากความฝัน confirm เอาความฝันเป็นหลักนะตัวมรณะเนี่ยเดี๋ยวจะมาหาเป็นตัวตัวเลยในความฝันนะครับ 2ใครไม่ฝัน นะครับ ใครไม่ฝันเอาเป็นว่าให้เก็บความรู้สึกเอาไว้ นะ เดี๋ยวตัวมรณะหรือตัวเซนส์เราอ่ะมันจะนำพาไปให้เจอเลขไปให้เจอ อะไรก็ตามที่มันทำให้เราสะกิดใจ สะดุดใจ ตรงนั้นก็เป็นเหตุของแหละที่เอามาเป็นโชคเป็นลาภได้ นะครับ3อันนี้ขึ้นมานะมันจะมีเลขที่อยู่ในบ้านนอกจากเลขบ้านแล้วนะเลขบ้านของคุณน่ะ แต่มันจะมีเลขที่อยู่ในบ้านด้วย อันนี้ให้ใช้เซนส์ตัวเองดีๆว่าเขาจะบอกอะไร เลขตรงไหนที่อยู่ในบ้านมันอยู่ตรงไหนนะครับแต่ไอตัวเนี้ยเขาจะมาบอกว่าเลขมันอยู่ในบ้านในตำแหน่งไหนนั่นแหละให้คุณ ใช้จุดนั้นเป็นจุด เอาไปใช้งานอ่ะพูดแบบนี้แล้วกันพูดยังไงว่างงๆ สรุปนะรวมความคนรหัส ในงวดนี้เป็นเลขจาก การที่คุณนั่นแหละเกี่ยวกับจิตวิญญาณไปร้องขอมาไปบนบานมา หรือว่าไปยุ่งไปข้องเกี่ยวมาไปทำบุญให้เขามาแล้วก็เรียกตามกลับมาอาจจะเป็นวาระของคุณเองแล้วก็กลับมาเกื้อหนุนให้ใช้เรื่องความฝันเป็นหลักแล้วก็เรื่องของเซนส์ของตัวเองนะครับเลขอยู่ในบ้านด้วยแบบนี้เลยคนพฤหัสนะครับ แม่งก้อนเบลเลอร์เลย ต่อไป สักครู่นะครับ ประดับประดับประดับ โอ เคมีซ้ำหนึ่งตัวนะครับอ่ะเห็นอะไรพิมพ์มานะครับ เห็นอะไรพิมพ์มา อะไรพิมพ์มา เห็นไหม9561นะครับ9561เขียนไว้ก่อน9561ยกตรงนี้มาเป็น6กับ2นะครับ6 6ชนกัน6 6ชนกันก็ ต้องยก6มาไว้ก่อน นะครับ6ชนกันยก6มาไว้ก่อน เหลือ5 9 1แล้วก็2นะครับ5เอา9ดีกว่า9อยู่ตำแหน่งของ สหัชชะ ตุตนุดนกัมมะ พันธุอ๋อโอเคโอเคอันนี้มาทั้งชุดเลยอ่ะ มันจะมีเลขชุดอยู่ชุดหนึ่งอ่ะที่อยู่ในวันนั้นเลยนะ เป็นชุดนี้ครับ เป็นชุดนี้ครับเขาให้มาชุดแบบนี้เลย นั้นหมอถ้าจะให้หมอรักนะให้หมอตัดนะ หมอขอ เป็น3ตัวนี้แล้วกัน นะครับ3ตัวนี้นะแต่ถ้าใครที่จะ ชอบแบบไหนหรือว่ามาดูที่ตัวอย่าง คนที่เป็นคนเกิดพฤหัส ใบนี้แล้วกัน หมายว่า เขาเกิดพฤหัส นะครับคนพฤหัส เขามี152นะครับมี152จบไหม1ก็มี25ก็มี นะครับ หรือเขามี6ด้วย เขาจะเป็น126ก็ได้แล้วแต่ นะ5เขาก็มีนะครับแล้วแต่ inner แล้วแต่ความชอบเลย6 2 5ยังได้เลย ก็ตรงอีก นี่ก็คือจบแล้วนะครับนี่คือความ อะไร ความ คอรสอได้กับ ตัวแผ่นทองประจำตัวของเรา นะครับ แบบนี้เลยนะครับคนวันพฤหัสครับ